พามาเที่ยวชมเมืองแม่แจ่มนะครับ เมืองแม่แจ่ม หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ผมใช้เวลาในการ ขับรถเที่ยวเมืองแม่แจ่ม เป็นครั้งแรกที่ได้มาเที่ยวเมืองแม่แจ่ม สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มันทำให้เราหวนคิดกลับไปถึงตอนที่เรายังเป็นเด็กๆ บรรยากาศท้องทุ่ง ทุ่งนา นี่อันนี้จะเป็น แม่น้ำ แม่แจ่ม ตรงนี้เขาน่าจะปลูกหัวหอม นี่ถ้าในทุ่งนานี่มันเป็นสีเขียวนะ มันน่าจะดีมากเลย ในระหว่างที่ขับรถก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศของอำเภอแม่แจ่ม ใจก็คิดไปว่า เราจะไปไหนกันต่อนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนเนินนะ เราจะกำลังจะไปไหนไม่รู้เนี่ย อ๋อ มันมีร้านอาหารอยู่ข้างหน้าอีก แล้วก็มีวัด มีเจดีย์ เดี๋ยวลองไปดูดีกว่า หลังจากที่เราขับรถกันมาสักพักหนึ่งเราก็เจอเป้าหมายของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยววัดกัน บนเขานะครับ เดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศจะสวยขนาดไหน ตรงนี้เป็นเจดีย์ พระบรมธาตุ สวยงามมาก ส่วนตรงนี้จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ ฝั่งนี้ร้านอาหารเยอะเลยนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่ามีแต่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้เป็นในเมืองเลยนะ ย่านเมืองของแม่แจ่ม นี่มีเซเว่นด้วย ดูซิมีอะไรน่ากินบ้าง ไส้อั่วเห็นไส้อั่วแล้ว เอ้ยเราก็นึกว่ามีแต่ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็มีนี่หว่า นี่มีปั๊มปตทด้วยเนี่ย ครบสูตรเลย บางครั้งเราก็แค่ออกมาพบสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งไหนที่เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรา มันก็จะเป็นความตื่นเต้นของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการเดินทางก็คือการได้ออกมาเจออะไรใหม่ๆ ได้พบเจอคนใหม่ๆ พบเจอสถานที่ใหม่ๆ วันนี้เลยเป็นคนแม่แจ่มหนึ่งวันนะครับ เป็นคนแม่แจ่มแล้วตอนนี้นะ เป็นคนที่นี่แล้ว สวยมาก สบายใจจัง อย่างวะน่ะ ไปฝั่งไปฝั่งนี้ก่อน สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ ผมจะพาขึ้นไปดู ทะเลหมอก บนดอย หมื่นหมาก อยู่ใกล้ที่พักเลยอะ โอ้ยเช้านี้เย็น เย็นมากเลย โอ้ย ลุยเลยครับตอนเช้านี่แหละ โอ้ ทางก็ถือว่าโอเคนะ เป็นทางลาดยาง ทางคอนกรีต ไม่ใช่ทางลาดยาง โอ้แต่มีหลุมเยอะอยู่นะ ต้องค่อยๆขับ โอ้ ทางคอนกรีตมันแตก แล้วมันเป็นเนินด้วย ต้องค่อยๆขับตรงนี้ โอ้ขนาดยังไม่ถึงยอดเลย เริ่มเห็นหมอกแล้วนะ โอ้โห เริ่มเห็นหมอกแล้วโอ้สวยจัง หมอกทะเล โอ้หมอกทะเลสวยมาก การขึ้นมาดูทะเลหมอกบนดอยม่อนหมากนี่ ผมออกเดินทางมาประมาณ หกโมงนะครับ ระหว่างขับรถมาก็เจอสองข้างทาง จะบอกว่าทางขึ้นมาทะเลหมอกนี่ เราจะเห็นหมอกตั้งแต่ยังไม่ถึงด้านบนเลยครับ ขับมา สักแป๊บหนึ่งมองซ้ายมองขวาเราก็เริ่มเจอทะเลหมอกแล้วนะฮะ เป็นอะไรที่ฮิวใจสุดๆเลยครับ แล้ววันที่เรามานี่อากาศหนาวมากเลยฮะ เราต้องรีบไปให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ส่วนทางขึ้นนะครับ ก็จะเป็นทางคอนกรีตนะครับ ก็จะมีบางช่วงที่อาจจะเป็นคอนกรีตแตก หรือไม่ก็จะเป็นการเทพื้นคอนกรีตแบบให้ล้อรถวิ่งได้นะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยอยู่ครับ ส่วนมากเป็นทางคอนกรีตดีๆเลยครับ มากมาเที่ยวกันได้ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมคิดมาเสมอว่าการเดินทางบางครั้งปลายทางยังไม่สำคัญเท่าระหว่างทาง เพราะว่าสิ่งที่เราเจอในระหว่างทางนี่ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่พาให้เรามาเจอได้นะฮะ อย่างเช่นดอยม่อนหมากนี่เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ แค่เห็นทะเลหมอกตอนเช้านี่ก็มีความสุขแล้วฮะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ ทางตรงด้านหน้า ถ้าเราตรงไปนะครับ เราจะไปกันที่บาหลูโขนะครับ แต่ว่าวันนี้ เป้าหมายของเราอยู่ที่ดอยม่อนหมาก ผมเลยเลี้ยวซ้ายมา ก็ชมทะเลหมอกไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกมุมนึงครับ นี่ โอ้โห หมอกทะเลอลังการมาก ไป โอ้โห ดูด้านหลังผมดิ หมอกทะเลอ่ะ โอ้โห แล้วเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นด้วย กำลังสวยเลยอ่ะ ทุกคนคงเห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมครับ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้ให้นี่บอกเลยว่าเหนือคำบรรยาย ทะเลหมอกด้านหลังเราเนี่ยหรือว่าด้านข้างเราเนี่ยนี่ครับสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ ผมขับรถไปนี่โหแบบน้ำตาคลอเลยฮะสวยจริงๆครับมุมมองทางไหนก็สวย เป็นอะไรที่อย่างกับในในนิยายอ่ะมันเหมือนเป็นภาพที่ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับ อยากให้ชมไปด้วยกันเลยครับ กลายเป็นว่าผมเป็นคนมีกรรม มีกรรมที่นี้ก็หมายถึงสิ่งที่จะทำให้ผมสบายใจแล้วก็ฮีลใจได้มากที่สุดก็คือธรรมชาติ เพราะฉะนั้นผมจะต้องออกไปหาธรรมชาติ ไปเสพธรรมชาติอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะให้หัวใจมันได้กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่า วิวไหนก็สวยอะ ตรงไหนก็สวยนะฮะ มันสามร้อยหกสิบองศาเลยฮะ ให้ดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับให้ดูวิวตอนเช้า โอ้โห บนดอยม่อนหมากฮะ สวยมาก นี่ครับ โอ้โห พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ อ่า หมื่นหมอกสองตายายนะ เนี่ยก็จะเป็น เหมือนเป็นเพิง เป็นที่พักอะครับ เราสามารถมาพักได้เนี่ยมีสามหลังเอง สวยๆเลยเงียบๆ ใครอยากมาลองประสบการณ์นี้ก็สามารถมาได้เลยครับ เนี่ยฮะ ให้ดูหมอก หมื่นหมอกสองตายาย สามารถมาพักผ่อนได้นี่ ตรงนี้แล้วก็เห็นวิวแบบ แจ่มๆเลย
ลมหนาวพัดมาอีกครั้งเสียงลมกระซิบข้างกาย ท้องฟ้าเริ่มมีหมอกจางๆเหมือนใจฉันที่คิดถึงเธอ เห็นผ้าพันคอที่น้องใส่ยิ่งทำให้ใจมันสั่นไหวอยากชวนเธอไปไหนไกลใด ให้หัวใจได้ละลายกลางไงหนาว คืนนี้ดาวบนฟ้า ยังพราวแต่ในใจฉันมีแค่เธอเท่านั้นไปโอบกอดลมหนาวกับฉันไหมคนดี ไปดูทะเลหมอกตอนเช้าแสงทองขึ้นพอดี ให้เย็นของลมเป็นพยานรักสองเราหน้าหนาวเธอมีเธออยู่ตรงนี้ข้างกัน ก็คงจะไม่หนาวอีกต่อไป หมอกคลออยู่บนปลายเขา เหมือนภาพในความฝัน มือฉันวางอยู่ตรงนี้อยากให้น้องมาจับมันไว้ ถ่ายรูปคู่กับท้องฟ้าและยิ้มเบาแดงข้างหูฉันแค่เธอเอียงไหลมาพิงกัน โลกทั้งใบก็อุ่นกว่าลมหนาวไปโอบกอดลมหนาวกับฉันไหมคนดี ไปดูทะเลหมอกตอนเช้าแสงทองขึ้นพอดี ให้เย็นของลมเป็นพยานรักสองเราหน้าหนาวเธอมีเธออยู่ตรงนี้ข้างกัน ก็คงจะไม่หนาวอีกต่อไป ถ้าหน้าหนาวครั้งนี้ มีเธออยู่ตรงนี้ข้างฉัน จะกอดเธอไว้ให้อุ่น จนไม่เหลือพื้นที่ลมหนาวเลย
เพิ่งกลับลงมาจากดอยม่อนหมากตอนนี้ก็เดี๋ยวจะรอเช็คอิน แต่ว่าเติมพลังก่อนเขามีอาหารเช้าให้นะครับ ที่นี่ ที่พักดีนะ พันกว่าบาทเอง อยู่ใกล้ทางขึ้นดอยเลย เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่นี่ก็สามารถ มาพักที่นี่ได้ฮะเขาดูแลดีมาก มาเติมอาหารเช้าครับนี่ มีทั้ง ข้าวต้มทั้งผลไม้เพียบเลย เติมพลังด้วยไข่ ชามใหญ่เลยข้าวต้ม
ประมาณ
โอ้ผมครับพี่ เมนูสองนะฮะเป็นกล้วยบวชชีเนี่ย
นะครับนี่ครับท่านอยู่ตรงนี้ นะ ท่านผู้ช่วย
อืม หลังจากที่เรา เช็คเอาท์ ที่รีสอร์ทที่แม่แจ่มเรียบร้อยครับตอนนี้ ออกเดินทางต่อ เป้าหมายต่อไปของวันนี้ก็คือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่โลผมว่าหนึ่งร้อยหกสิบสี่โลนี้น่าจะ เอาเรื่องอยู่นะเพราะว่า ในแมปมันขึ้น เกือบเกือบสี่ชั่วโมงอะ โอเคไปกันเลย